เดี๋ยวนะ
หวังอะไรทุกแล้ว
แต่งงานแล้ว อ๋อไม่ที
เร็วมัน
อืม
เร็วมันไป
พี่หงคะ พี่หง เดี๋ยวลง YouTube นะ ทำหล่อด้วย ทำหล่อยิ้มด้วย บรรยากาศงานศพนี้ตอนนี้ยังไม่มีคนเท่าไหร่นะคะ
สุกแล้ว
ตักตะบัง
เออ ยังไง
แต่งงาน
สุกกลางใช่ไหม
อืม